พวกเราทุกคนล้วนผิดพลาด ล้มเหลว อย่างน้อยๆ ก็เหล่าคนที่เจ๋งๆ บนโลกใบนี้นี่แหละ ที่มักจะผิดพลาดเยอะที่สุด ผู้คนมักอธิบายความผิดพลาดหรือความล้มเหลวว่า เป็นช่วงเวลาตักตวงบทเรียน เป็นอุปสรรคที่จำเป็นในการพัฒนาตนเอง แต่การหาบทเรียนนั้นให้เจอ การมองให้ทะลุผ่านความรู้สึกแย่ที่มีต่อความผิดพลาด มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย โดยเฉพาะเมื่อความผิดพลาดนั้นมันทำให้เราหมดกำลังใจ รู้สึกอึดอัด รู้สึกแน่นในอก หรือสับสนไปหมด ถ้ามันยากแบบนี้ แล้วอะไรล่ะที่มันขัดขวางเราไม่ให้เปลี่ยนความล้มเหลวและความผิดพลาดให้กลายเป็นบทเรียนที่มีค่าได้ วันนี้เรามาหาคำตอบกันดีกว่าครับ วิดีโอตัวนี้ขอขอบคุณ Storytel แหล่งรวมหนังสือเสียงไว้มากมาย ที่ทุกคนสามารถฟังหนังสือเล่มโปรดของตัวเองได้ทุกที่ ให้เลือกฟังกันอย่างจุกๆไปเลยครับ เหมาะสำหรับผู้รักในการอ่าน แต่ไม่ค่อยมีเวลาอ่านซื้อหนังสือมาดองไว้นั่นแหละครับ และไม่ใช่แค่นั้น Storytel ก็มีข้อเสนอให้กับผู้ฟังของ Spark MiND ทุกคน โดยการฟังหนังสือเสียง 2 เดือนแรกภายในราคาเพียง 149 บาทเท่านั้น หากท่านใดสนใจก็รบกวนกดไปที่ลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยนะครับ Storytel หนังสือเสียงในมือถือของคุณ อุปสรรคแรกที่เราจะเรียนรู้จากความผิดพลาดอาจจะเป็นที่ว่า ความผิดพลาดนั้นมันสร้างความเจ็บปวดให้เราขนาดไหน หลายคนมักคิดว่าตัวเองนั้นมีความสามารถและความรู้มากพออยู่แล้ว คิดว่าตัวเองจะไหว แต่พอต้องเจอกับความล้มเหลวขึ้นมาจริงๆ ก็เหมือนกับว่าตัวเองเสียเซลฟ์ เสียตัวตนไปจนเป๋ได้เลย แถมเมื่อล้มเหลวกับเรื่องเดิมๆบ่อยๆ นั้นก็จะทำให้ความมั่นใจในตัวเอง มันก็จะน้อยตามความผิดพลาดที่เจอไปด้วย เหมือนยิ่งผิดพลาดก็ยิ่งสูญเสียความมั่นใจไปเรื่อยๆ แบบนี้มันก็ยากจริงๆอ่ะที่จะมองเห็นความเจ็บปวดที่เจอเป็นแค่จุดสะดุดล้มของชีวิต เพราะถ้าล้มบ่อยๆ ก็อาจจะเจ็บจนลุกไม่ไหวเลยก็ได้ครับ แต่จากงานวิจัยก็จะเห็นได้ว่า เมื่อคนเราเริ่มขวัญเสีย หรือรู้สึกว่ามีความสามารถไม่มากพอ สมองของพวกเราก็เหมือนจะหยุดรับข้อมูลใหม่ๆไปได้เลย จริงๆ ไม่จำเป็นต้องอ้างงานวิจัยก็ได้ ลองนึกถึงตัวเองดูมันก็น่าจะชัดอยู่เหมือนกันนะครับ บางทีการที่เราเรียนรู้อะไรสักอย่างที่มันใหม่มากๆ สมองของเราบางทีมันก็อ้องไปเลยเหมือนกันครับ ยิ่งอ่านยิ่งเรียนรู้ยิ่งไม่เข้าหัวเลยแม้แต่น้อย นั่นหมายความว่าถ้าภัยร้ายที่เราเจอมันใหญ่กว่าอีโก้หรือความมั่นใจที่เรามีเนี่ยทำให้ความสามารถในการเรียนรู้ของเรามันลดลงได้นะครับ แต่อีกปัจจัยหนึ่งในการที่เราจะสามารถทนต่อความผิดพลาดได้ มันก็ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ที่คุณมีด้วยเหมือนกัน มองจากการศึกษาเอาก็ได้ครับ ผมเคยเจอกับครูสอนภาษาอังกฤษมาหลายแบบนะ แต่สามารถแบ่งออกได้เป็น2แบบใหญ่ๆตามนี้ ครูแบบแรกจะเป็นครูที่ผมโอเคที่จะเรียนด้วยสุดละ เพราะเป็นครูที่มักจะคอยให้ความสำคัญ ให้ความใส่ใจกับความสำเร็จ คอยแนะนำให้ผมสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้สนุกมากขึ้น แม้จะมีจุดที่ผิดพลาดบ้าง แต่ก็จะย้ำจุดที่ถูกต้องก่อนเสมอ แล้วค่อยมาอธิบายจุดที่ผิดพลาดต่อทีหลัง กับครูแบบที่2ที่เน้นไปที่ความผิดพลาดของตัวผมซะมากกว่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูจะไม่เคยถูกต้องสักอย่าง อะไรที่ทำได้ดีก็เป็นเรื่องปกติที่ควรจะทำได้ดี แต่ส่วนที่ทำไม่ดีก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องเค้นให้มันออกมาดีให้ได้ ไปสอบแต่ละทีเหมือนไปออกรบยังไงก็ไม่รู้ครับ แต่ทั้งสองแบบนี้ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไป แต่ก็โอเค พอมองย้อนกลับไปตอนนี้ก็มองได้2มุมอยู่แล้ว สำหรับคนที่เริ่มเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ก็มักจะโอเคกับครูแบบแรกมากกว่า ที่คอยจะทำให้บรรยากาศในการเรียนนั้นสนุกครื้นเครง จะได้เรียนรู้อะไรได้ง่ายขึ้น จะได้มีกำลังใจในการเรียนต่อไปได้ แต่สำหรับคนที่เก่งในระดับหนึ่งแล้ว พวกเขาก็อาจจะโหยหาความรู้ อยากได้คำติ หรือมีคนมาชี้ข้อผิดพลาดชัดๆเลยมากกว่า จะได้ไปปรับปรุงให้ได้ดีที่สุดก็ได้ครับ ดังนั้นสิ่งที่ควรเกิดขึ้นก็คือความสมดุลของความผิดพลาดนั่นเอง การมีช่องว่างให้ผิดพลาด ช่องว่างให้ความสำเร็จในปริมาณที่ไม่มากไม่น้อยกันเกินไป ก็จะช่วยเสริมสร้างความอดทนของเราให้มีต่อความผิดพลาดได้มากขึ้น แต่ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือมืออาชีพในด้านไหนๆก็ตาม เมื่อเรียนรู้จากความสำเร็จ มันก็จะดูเป็นเรื่องที่สบายใจและเรียนรู้ได้ดีมากกว่า ลองย้อนกลับไปตอนที่คุณจะรู้ผลสอบของคุณดูก็ได้ครับ ถ้าคุณสอบได้คะแนนดี คุณก็สามารถคิดได้ไปก่อนแล้วว่า ที่ผ่านมาที่คุณทำไปเนี่ย คุณก็ทำได้ดีนะ จัดเวลาการอ่านหนังสือทบทวนได้ดี แบ่งเวลาเล่น แบ่งเวลาพักผ่อนเองก็ดีเหมือนกัน ผลลัพธ์เลยออกมาดีแบบนี้ แต่ถ้าคุณสอบได้คะแนนไม่ดีขึ้นมาล่ะ โอ้ตาย เหตุผลของมันก็จะแทบ108เลยครับ คุณเองอาจจะทบทวนไม่มากพอก็ได้ อาจจะทบทวนผิดจุดก็ได้ หรือไม่ก็คุณอาจจะทำทุกอย่างถูกต้องแล้ว แต่ข้อสอบดันออกไม่ตรง ไม่ครอบคลุมสิ่งที่คุณถูกสอนมาก็ได้เหมือนกัน ปัจจัยมันก็ไม่ได้อยู่ที่ตัวคุณอย่างเดียว เพราะมันไม่ชัดเจนก็เลยบอกไม่ได้ว่าอะไรจะผิดพลาดที่ตรงไหน มันก็เลยยากที่จะเรียนรู้และพัฒนาต่อไปได้นั่นเองครับ แต่การที่เราจะเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น มันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ยิ่งเรามีความยืดหยุ่นในการใช้ชีวิต ความคิดของเรามันก็จะสามารถเติบโตขึ้นได้มากกว่า และในตอนท้ายนี้ผมก็อยากจะมีคำพูดเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนนะครับ รวมถึงเป็นคำพูดที่ผมอยากจะใช้ไว้เตือนตัวเองเหมือนกัน นั่นก็คือ การที่เราเอาแต่มองไปที่ความผิดพลาดที่ตัวเองทำ มันก็ง่ายมากเลยที่เราอาจจะลืมสิ่งที่เราทำสำเร็จไปก็ได้ ฉะนั้นเอาความสำเร็จที่คุณเคยทำมามองใหม่ดูก็ได้นะครับ และพัฒนาตัวเองจากจุดนั้นดู มันก็เป็นความคิดที่ไม่เลวเหมือนกันนะครับ Spark MiND ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะครับ หากท่านใดสนใจที่จะสนับสนุนช่องของเรา สามารถสนับสนุนได้ระบบ Super Thanks และระบบสมัครสมาชิกได้นะครับ คนที่สมัครสมาชิกเข้ามาสิ่งที่พวกท่านจะได้ก็คือมีสิทธิ์ได้รับชมวิดีโอก่อนใคร เมื่อผมทำเสร็จแล้ว โดยที่วิดีโอตัวนั้นๆจะไม่มีโฆษณาใดๆมาคั่นกลางให้เสียอรรถรสในการรับฟังรับชมเลยแม้แต่น้อยนะครับ แถมยังมีอีโมจิน่ารักน่ารักของทางช่องที่ทุกท่านสามารถใช้ได้ในตรงคอมเมนต์เหมือนกันนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ
คาลิเบอร์ คอร์สเรียนออนไลน์ที่ถ่ายทอดทั้งความรู้และประสบการณ์ของตัวจริงตัวตึงจากหลายวงการมามากมาย ในรูปแบบที่ย่อยง่าย เข้าถึงได้ทุกที่และทุกเวลา ในราคาที่จับต้องได้ เพื่อเติมเต็มการศึกษาที่ขาดหายไปของคุณครับ เลือกเอาเองเลยครับ ว่าอยากจะศึกษาในด้านไหน สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยเหมือนกันครับ
และอย่าลืมนะครับ Spark MiND จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ตัวคุณครับ